รางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม ตกเป็นของพี่ดอมเหตระกูลค่ะ กับบทบาทของเจ๊เพียงพันแสงนั่นเองคุณผู้ชม
โอ้นี่ฮะ
โอ้โห
จากละครอุ้มรักเกมลวงครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าพี่ดอมเหตระกูลพลิกบทบาทครั้งยิ่งใหญ่ จากหนุ่มที่แบบดู bad boy นะฮะตัวใหญ่ขี่มอเตอร์ไซค์
ค่ะ
biker ครับมาเล่น
ดู
เนี่ย
เป็นแบบ
เกิดแกไปโอกอ้ากกลางกองถ่ายให้เป็น
LGBTQ อ่ะคุณ
แล้วเป็น LGBTQ ที่
ที่น่าอเนจอนาถใจ ฉันก็รับไม่ได้
เหมือนพี่ดอมเขาเข้าใจบทบาทจริงๆนะคุณ
ฮะ
และเกิดลูกเต้าเขาเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย
ผู้ชมตอนที่เราดูบทบาทนี้เรายังรู้สึกเลยว่าเราชอบจังเลยอะถ้าชีวิตเราอะจะมีเพื่อนหนึ่งคนที่เป็นแบบนี้
มันก็จะยิ่งยุ่งยาก และฉันก็เซนส์ได้ว่ามันจะมีเรื่องวุ่นวายตาม
ใช่
เรารู้สึกอบอุ่นแล้วก็ปรึกษาเขาได้ตลอดเวลาซึ่งพี่ดอมเองก็ถ่ายทอดออกมาให้เรารู้สึกแบบนั้นได้
ปิ่นแก
เนี่ย
เขาชื่อคุณปิ่นปัก
จริงๆ ในมุมน่ารักมุมตลกมุม
ถ้าฟังจากที่
เนาะ
อบอุ่นคือมีครบหมดเลยจริงๆ
แกเล่ามาเนี่ย
ใช่ครับ
ค่ะพี่ดอมก็เลยคว้ารางวัลนี้มาครองได้สำเร็จคุณผู้ชม
ผัวเขาคิดว่าแกไปจีบเมียเขาแล้วมั้ง
บ้า
ค่ะคือคนดูเองก็เชื่อแล้วก็ชื่นชอบมากๆเพียงพันแสงก็เลยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ทำให้คนดูเนี่ยสร้างรอยยิ้มได้แล้วก็เห็นมุมมองของชาว
ผู้ชายที่ไหนเขาจะไปจีบเมียชาวบ้านที่กำลังท้องกำลังไส้อยู่แล้วแกก็บ้าบอ
LGBTQ ว่าจริงๆบทบาทพวกเขาเนี่ยไม่จำเป็นต้องตลกเสมอไปแค่สร้างพลังบวกก็โอเคเลย
ถูกต้องครับ เพราะว่าเรื่องนี้ตอนออกอากาศจำได้เลยครับโซเชียลนี่กระหน่ำมากนะฮะรักเจ๊เพียงมากๆ
ค่ะ
เพราะว่าเจ๊เพียงเนี่ยเข้าใจเป็นเหมือนทั้งเจ๊เป็นเหมือนทั้งเพื่อนนะของนางเอกที่ให้คำปรึกษาให้ attitude ดีๆ ให้คำแนะนำแต่บทดราม่าของพี่เขาก็มีเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องชีวิต
ค่ะ
LGBTQ ของตัวเอง ก็เล่นออกมาจนต่อมน้ำตาแตกใครที่ได้ดูเนี่ยนะฮะก็รู้สึกไปในทิศทางเดียวกันว่าเฮ้ยโหพี่เขาแบบสุดยอดจริงครับ เหมาะสมแล้วครับที่จะคว้ารางวัลนี้ครับนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมนะฮะประจำปี
เป็นไรอ่ะ ทำไมอยู่ดีๆออกศึกขนาดเนี้ย
2563 ไปครองได้จากเวทีนาฏราชครั้งที่
คุณปิ่นก็ต้องไปหาหมอเพราะนางพยายามจะบอกความจริงกับสิบ
12 ครับ
ก็ยินดีนะครับ เป็นเกียรติมาก ๆ ที่ได้รับรางวัลนาฏราชครั้งที่ 12 นี้นะครับ สมทบชายยอดเยี่ยม ปีนี้ก็รางวัลมาเยอะเนาะอยากให้มีงานเยอะ ๆ แบบรางวัลแบบนี้บ้างจังนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทีมนักแสดงอุ้มรักเกมลวงทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณป้องคุณกบคุณโดนัทนะครับจะมีน้องโชแปงน้องยิ้มด้วยนะครับขอบคุณมาก ๆ เลยผู้กำกับพี่แก้วนะครับที่ให้โอกาสได้แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของเจ๊เพียงนะครับรวมไปถึงพี่เจี๊ยบวัฒนะนะครับเนปาลีเจ้าของบทประพันธ์อุ้มรักเกมลวงนะครับขอบคุณมากๆสำหรับโอกาสที่ดีอันนี้ แล้วก็ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือแฟนๆทุกท่านนะครับที่ให้รับที่ ให้การสนับสนุนติดตามอุ้มรักเกมลวงมาเป็นอย่างดีนะครับทุกอย่างสนุกราบรื่นมากๆนะครับ feedback จากคนดูทางบ้านดีมากนะครับแล้วก็แฟนๆทุกคนก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับขอบคุณมากๆแล้วก็ขอขอบคุณช่องวันนะครับขอบคุณมากครับ
โอ้โห ยินดีด้วยครับกับพี่ดอมเหตระกูลของเรานะครับทำได้สำเร็จครับคว้ารางวัลนี้ไป
ค่ะ
นะ